นี่ก็เรื่องแรกไปแล้วเดี๋ยวเอาเรื่องลุงพล นะเรื่องต่อไปเรื่องลุงพล นะครับเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าลุงพล นะจะหลุดคดีไหมบางคนก็เชียร์ให้ติดคุกบางคนก็เชียร์ให้หลุด เพราะฉะนั้นในสังคมเนี่ยมันมีคนกองเชียร์อยู่สอง นะฝ่ายแรกก็อยากให้ลุงพลติดคุกอีกฝ่ายนึงก็บอกว่าอยากให้ลุงพลรอดคุกก็ธรรมดาครับ ก็แล้วแต่นะมันก็เหมือนฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล นะก็ไม่รู้ว่าฝ่ายที่จะให้ติดคุกกับฝ่ายให้รอดเนี่ยมันอันไหนมากกว่ากันก็พี่น้องก็ตัดสินใจกัน ผมกับลุงพลไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นะเพียงแต่ว่าผมเนี่ยนะ อยากให้ตำรวจเขาสืบหาคนร้ายตัวจริงให้ได้ นะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องชมพู่ผู้สูญเสียกับเหยื่ออาชญากรรมส่วนลุงพลเนี่ยผมไม่ทราบหรอก นะว่าลุงพลเนี่ย นะมีส่วนในการตายของน้องชมพู่หรือไม่เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ผมไม่เห็นสำนวนพนักงานสอบสวนผมไม่รู้หรอกตำรวจมีหลักฐานอะไรบ้าง นะแต่เมื่อศาลออกหมายจับแล้วเนี่ยนะผมก็ต้อง นะคิดตามตำรวจนะถ้าไม่มีพยานหลักฐานว่าน่าจะได้กระทำความผิดศาลท่านคงไม่ได้ออกหมายจับ เพราะการออกหมายจับลุงพลไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะลุงพลเป็นเซเลบ นะเป็นคนดังที่บ้านกกอกมี FC มียูทูบเบอร์จำนวนมากการที่ศาล นะอนุมัติหมายจับเนี่ยมันก็บอกอะไรมันบอกว่าน่าจะมีพยานหลักฐานเพียงพอ นะว่าลุงพลน่าจะได้กระทำความผิดหรือไม่ศาลท่านเลยออกหมายจับเพื่อให้มาพบพนักงานสอบสวน นะส่วนลุงพล นะในชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะก็ว่ากันไปแต่เมื่อมีพยานหลักฐานพอสมควรว่าน่าจะได้กระทำความผิดศาลท่านก็ออกหมายจับ นะครับ นะ วันนี้ก็มีความคืบหน้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วทนายความลุงพล นะครับนะแล้วก็ลุงพลไปยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารผมติดตามข่าวนะ ข่าวจริงข่าวเท็จไม่รู้แต่ตอนหลังก็น่าจะเป็นข่าวจริงนะไปยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร นะครับนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ นะโดยมี2ประเด็นเท่าที่ผมตามข่าวประเด็นแรกคือบอกว่าตำรวจคือพนักงานสอบสวนที่ไปยื่นคำร้องขอออกหมายจับลุงพลเนี่ย นะ ไปบรรยายคำร้องว่ามีพฤติการว่าจะหลบหนี นะตามความเข้าใจของตำรวจนะไปบรรยายคำร้องว่ามีพฤติการว่าจะหลบหนี ลุงพลพร้อมทนายความนะ นะครับก็ไปยื่นคำร้อง ว่า เนี่ยการยื่นคำร้องแบบนี้มันไม่ตรงความจริงอันนี้ก็เรียกว่าเป็นความเท็จอะไรทำนองนี้นะเท่าที่ติดตามข่าวว่าไม่ตรงความจริงลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมจะหลบหนีเลย นะ แค่มีพฤติกรรมเข้ากรุงเทพมหานครจุกรูเท่านั้นเอง นะครับ แกก็คิดถึงทนาย ของตัวเองอยู่กรุงเทพ นะไม่มีพฤติกรรมหลบหนีอะไรทำนองนี้ นะครับนะอยู่บ้านอยู่ช่องไลฟ์สดทุกวันอะไรทำนองเนี้ย นะครับ ก็ไปยื่นคำร้องว่าเนี่ยการที่ตำรวจพนักงานสอบสวนไปยื่นคำร้องแบบนี้มันเป็นการยื่นคำร้องเท็จหรือไม่ นะและศาลหลงเชื่อก็เลยออกหมายจับ นะการออกหมายจับจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาก็ไปทำนองว่าเหมือนจะให้เพิกถอนหมายจับหรืออะไรทำนองเนี้ยว่าเนี่ยให้ศาลไต่สวน นะครับว่าการออกหมายจับของตำรวจไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่ประเด็นแรก คือการออกหมายจับไม่ชอบด้วยกฎหมาย ประเด็นที่สองลุงพลและทนายความไปยื่นคำร้องเข้าไปประเด็นที่สองคือ การที่ นะ นำข้อเท็จจริงไม่เป็นความจริงพูดง่ายภาษาชาวบ้านคือโกหกศาล นะน่าจะเป็นวิธีการที่มันประพฤติตนไม่เรียบร้อยเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่นะนะก็ไปยื่นคำร้องว่าละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า นะไปกล่าวหาตำรวจเนี่ยว่าละเมิดอำนาจศาลให้ศาลไต่สวนว่าการกระทำแบบเนี้ยหนึ่ง ไปยื่นไปบรรยายคำร้องบอกว่ามีพฤติการหลบหนี อันนี้ไม่จริง เพราะลุงพลไม่เคยหลบหนีเลยอยู่บ้านตลอดอะไรทำนองนี้ อันที่สอง นะครับอันที่สองอะไรวะ นะครับ การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดอำนาจศาลเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยสองประเด็นครับ สองประเด็นสำคัญครับศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยผมติดตามข่าวก็วิเคราะห์พยานหลักฐานวิเคราะห์คำร้องวิเคราะห์อะไรต่างๆแล้วว่าคดีนี้ศาลพิจารณาแล้ว ยกคำร้องครับ ก็คือสิ่งที่ลุงพลพร้อมทนายความไปยื่นต่อศาลนะมันไม่มีมูลอะไรเลยอ่ะพูดง่าย ตำรวจไม่มีความผิดตำรวจไม่ได้ละเมิดอำนาจศาล นะครับจบข่าวจุกรู จุกรูนะครับ ก็เท่ากับว่าจบข่าวครับ นะจบข่าวก็คือสิ่งที่ลุงพลไปยื่นคำร้อง นะครับพร้อมทนายความเนี่ยนะครับว่าการออกหมายจับไม่ชอบเนี่ยว่าตำรวจเนี่ยแถลงข้อเท็จจริงที่ มันเป็นเท็จหรือไม่ตรงความจริงเนี่ย นะศาลบอกมันชอบแล้ว นะแล้วที่บอกว่าประพฤติตนไม่เรียบร้อยหรือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลตำรวจไม่ได้กระทำการใดๆที่มันเป็นการละเมิดอำนาจศาลเลย ตามที่ลุงพล และทนายความลุงพลเข้าใจนะครับ จุกรู้ก็ยกคำร้องไป นะทนายความลุงพลกับลุงพลนะครับแอบไปซุ่มเงียบๆไปยื่นนะครับกะว่าจะเซอร์ไพรส์พี่น้องประชาชนที่ไหนได้ นะครับตกมาตายครับศาลยกครับยื่นคำร้องเสร็จมันไม่มีมูลอะไรเลยนะไม่มีมูลอะไรเลย มันไม่มีมูลความผิดเลยการออกหมายจับก็ชอบตำรวจก็ไม่ได้ละเมิดหน้าศาลมี2ประเด็นเพราะฉะนั้นศาลอ่านปุ๊บก็เป็นไง ยกทันทีเลยไม่ต้องไต่สวนอะไรครับมาดูแล้วมันไม่มีมูลอะไรเลยจุกรู โดยศาลบอกว่าการออกหมายจับลุงพลเนี่ยนะครับ นะผมพูดภาษาชาวบ้านนะผมขออนุญาตพูดภาษาชาวบ้านนะครับการออกหมายจับลุงพลเนี่ยตำรวจเขามีพยานหลักฐานเพียงพอ นะว่าลุงพล น่าจะได้กระทำความผิดตามที่ขอออกหมายจับและโทษจำคุก ในคดีนี้ ในแต่ละฐานความผิดมันเกิน3 ปีก็คือเป็นกรณีร้ายแรงพรากเด็กจนตาย ทอดทิ้งเด็กจนตายนะเข้าไปยุ่งเหยิงกับที่เกิดเหตุจนมีผลต่อการชันสูตรพลิกศพโทษมันหนักๆนะข้อหาแรกก็15 ปีข้อหาต่อมาก็15 ถึง 20 ปีข้อหาต่อไปก็2 ปีอะไรต่างคือโทษมันเกิน3 ปีเป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงมาก นะคำว่ากระทำความผิดอาญาร้ายแรงหมายถึงเกิน3 ปีเพราะเกิน3 ปีแล้วเนี่ยมันก็ออกหมายจับได้เลย นะส่วนจะมีพฤติการหลบหนีตามความเข้าใจของตำรวจหรือไม่ไม่สำคัญเพราะฉะนั้นไม่เป็นสาระอะไรเลยจุกรู ไม่เป็นสาระไม่มีมูลเลยตามที่ลุงพลกับทนายลุงพลบอกว่าตำรวจนะ ยื่นข้อเท็จจริงไม่ตรงความจริงหรือข้อเท็จจริงเท็จว่าลุงพลจะหลบหนีอะไรไม่จริงครับ นะเป็นการคิดไปเองทั้งสิ้น แล้วที่บอกว่าตำรวจทำแบบนี้เป็นการละเมิดอำนาจศาลก็ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่สักอย่างเลยครับ มันไม่ได้มีมูลอะไรเลยศาลท่านแบบพอเห็นคำร้องนี่เป็นไง ยกทันที นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ลุงพลกับทนายความของลุงพลนี่เป็นไงเงียบกิ๊บ นะครับเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บครับนะเงียบกิ๊บเลยครับ พอศาลยกคำร้องตำรวจทำถูกต้องทุกอย่างการขอออกหมายจับชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง ตำรวจไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลทนายความลุงพลเป็นไงครับเงียบกิ๊บ นะไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแถลงข่าวเลยครับไม่มีครับ นะครับ ผมในฐานะเป็นสื่อมวลชนทางโซเชียลมีเดียและในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยอยากจะฝากไปยังทนายความลุงพลและลุงพลว่าคุณต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้แถลงข่าวอะไรต่างๆนะครับนะ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวิพากษ์วิจารณ์คนตำรวจที่ออกหมายจับ นะวิพากษ์วิจารณ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะทำให้สังคมมองสำนักงานตำรวจแห่งชาติในทางที่ไม่ดีเนี่ยคุณต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ คุณไปยืนแถลงข่าวกับศิระ ประธานกรรมาธิการกฎหมายที่ใต้ถุนรัฐสภา นะไปบอกว่าเนี่ยตำรวจยื่นคำร้องออกขอออกหมายจับไม่ชอบ นะพฤติกรรมต่างๆของตำรวจไม่ชอบไม่ตรงตามความเป็นจริง นะอะไรต่างๆเนี่ย ผมอยากจะบอกอยากจะฝากไปยังทนายความลุงพลและลุงพลว่าคุณจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร คุณไปแถลงข่าวต้องไม่รู้กี่ครั้งให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำแบบนั้นแบบนี้นะจะมีความผิดมาตรา157ไหมไม่รับมอบตัวบ้างละ นะไปจับกุมบ้างละการออกหมายจับก็ไม่ชอบข้อเท็จจริงก็ไม่ตรงนะ แล้วก็เนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาลว่าเนี่ยเป็นการละเมิดอำนาจศาลเนี่ยพอตอนเนี้ยศาลตัดสินมาเรียบร้อยแล้ว ว่าตำรวจทำชอบทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลแต่ที่คุณไปแถลงข่าวต่างๆเนี่ยที่สภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์สื่อออกทีวี ไม่รู้กี่ช่องอะเยอะแยะ นะวันหนึ่งเห็นคุณให้สัมภาษณ์ทนายความลุงพลเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นะ5 ช่องเนี่ย นะแล้วคุณวิพากษ์วิจารณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะได้รับความเสียหายเป็นอย่างยิ่ง คุณจะแสดงความรับผิดชอบ ต่อสังคมอย่างไรคุณจะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็ขอโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม ขอโทษตำรวจชุดจับกุมไหม นะขอโทษตำรวจชุดพนักงานสอบสวนไหมคุณจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรทนายความลุงพลและลุงพล นะคุณไปพูดให้เขาเสียหายมาเยอะแยะเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยผบ.ตร.ต่างๆเนี่ยเขาเสียหายจากการแถลงข่าวของคุณเดินสายออกทีวีเยอะแยะมากมาย ไปพูดกับยืนคู่กับศิระ ที่ใต้ถุนสภาจนนายกทนไม่ไหวแล้วบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง นะผู้ต้องหามายืนต่อสู้คดีอยู่ใต้ถุนสภาเนี่ย นะถ้าไปอยู่บนหลังคาสภาลุงตู่ก็ไม่ว่าดันไปอยู่ใต้ถุนสภาจุกรู นะดันไปเอาใต้ถุนสภาเนี่ยมาแถลงข่าวนะคนเลยไม่ดูการอภิปรายลุงตู่เลยลุงตู่แกก็ นะของขึ้นเลยลมออกหูเลย นะครับคุณเดินสายไปทั่วออกทีวีให้สัมภาษณ์เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายจากการให้สัมภาษณ์ของคุณคุณบอกเนี่ยการออกหมายจับไม่ชอบพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วไปร้องละเมิดอำนาจศาลแล้วศาลยกคำร้องทันทีเลยเพราะมันไม่มีมูลเลย มันไม่มีมูลอะไรต่างๆเลยที่ว่าตำรวจทำผิดตำรวจไม่ได้ทำผิดอะไรเลยคุณจะรับผิดชอบสังคมอย่างไร นะออกมาขอโทษไหม นะเนี่ยแล้วคุณเงียบกริบเลยเวลาที่เนี่ยมีคำตัดสินแบบนี้มาคุณเงียบ นะคุณต้องรับผิดชอบนะ ทนายความลุงพลกับลุงพลต้องรับผิดชอบและเสร็จแล้วเงียบกริบไม่พอครับ ดันไปนั่งกินข้าวกันลุงพลป้าแตนแล้วก็เสร็จแล้วก็นะทนายความลุงพลไปนั่งกินข้าวกัน นะก็เป็นไงฝ่าฝืนกฎหมายอีก นายอำเภอสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเขาต้องไปเตือนคุณนะว่าเฮ้ยคุณต้องกักตัว14วันคุณก็ฝ่าฝืนอีกกฎหมายอีกครับ อันนี้หมายถึงใคร ก็หมายถึงลุงพลป้าแตนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณต้องกักตัวเพราะคุณมาจากพื้นที่เสี่ยงมาจากกรุงเทพหรือไง คุณต้องกักตัว14วันคุณก็ไม่เชื่อครับ ไปนั่งกินกันแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์ถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคม นะทั้งลุงพลทั้งทนายความนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นอย่างดี แต่คุณก็ไปไงฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดว่าคุณต้องกักตัว14วันจนเขาต้องไปเตือนถึงบ้าน นายอำเภอผู้แทนอะไรผมดูข่าวนะจริงเท็จอย่างไรก็ไปตรวจสอบแต่ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องจริงนะ เขาต้องไปเตือนว่าคราวหน้าถ้าคุณยังไม่กักตัวอีกเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมาย สังคมเลยตั้งคำถามไปยังทนายความลุงพลตั้งคำถามไปยังลุงพลว่านะ คุณสองคนเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงมี FC จำนวนเยอะมียูทูบเบอร์เนี่ย นะทำไม จึงไปฝ่าฝืนนะเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งเรื่องโควิด -19 เนี่ยของจังหวัดมุกดาหาร นะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ นะบอกสังคมว่าทำไมเราทำแบบนั้น นะบางคนหลายคนตั้งคำถามว่าเพราะคุณสองคนเนี่ยเป็นคนดังหรือเปล่าหรือกล้าทำแบบนี้ ทำเพราะอะไรหรือคิดว่าไม่มีใครกล้าดำเนินคดีกับพวกคุณหรืออย่างไรสังคมก็ตั้งคำถามเนี่ยผมไม่ได้ถาม นะครับ นะอาจารย์อัดซะผมอายแทนเลยไม่รู้นะครับพี่น้องเขาว่า ตั้งคำถามมายังทนายความลุงพลนะคุณมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีเหตุใดจึงไปนั่งกินข้าวกันทั้งที่นะลุงพลต้องกักตัว14วัน นะทำไมทำแบบนั้นทำไปเพื่ออะไร นะเกรงกลัวกฎหมายกันบ้างหรือไม่ นะทำไมมีพฤติกรรมแบบนั้น นะครับนะทำไมมีพฤติกรรมแบบนั้น นะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ 7,700 คนดูอยู่ทาง YouTube ก็ 4,700 รวมแล้วก็ เท่าไหร่ล่ะ 12,000 13,000 นะครับทางTikTok ก็391นะชอบอาจารย์มากครับ นะครับนะครับนี่แหละครับนี่คือเป็นเรื่องนะ YouTube บางคน ตั้งคำถามไปยังลุงพลและทนายความดังว่า เป็นคน เงินเยอะใช่หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ บางคนถามว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้างหรือไร นะครับ นะครับ นะครับทำไมพฤติกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้สังคมตั้งคำถามไปนะทั้งสองคนแล้วนะ อย่าลืมออกมาแสดงความรับผิดชอบสังคมโดยการ ต้องขอโทษสังคมไหมขอโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม ขอโทษพนักงานสอบสวนไหมที่ไปกล่าวหาเขามา นะว่าเขาละเมิดอำนาจศาลและศาลยกแล้วเนี่ยมันจบแล้วศาลตัดสินแล้ว นะแล้วก็คุณศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายเนี่ยผมก็ไปรู้จักกันดีนะครับเป็นแหล่งข่าวคนสำคัญนะถ้าฟังอยู่นะครับท่านศิระ นะที่เขาไปร้องอะไรต่างๆนะถ้าเป็นไปได้นะครับเนี่ยศาลเขาตัดสินนะตำรวจทำชอบหมดเลยอะเรื่องการออกหมายจับ นะครับแล้วก็เรื่องว่าไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลเนี่ยวันนี้ศาลตัดสินนะคุณศิระ นะคุณจะประชุมไม่กี่วันเนี่ยที่ผมทราบเนี่ยอาทิตย์เนี้ย นะคุณก็ต้องยกคำร้องไปคุณจะไปเอาเรื่องที่ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าการออกหมายจับชอบด้วยกฎหมายคุณจะไปตรวจสอบตำรวจไม่ได้แล้วเพราะศาลตัดสินแล้ว นะท่านศิระ จุกรู ท่านศิระฟังอยู่นะครับ นะพี่เดฝากไปยังท่านศิระ นะ นะครับว่า นะยกคำร้องเข้าไปที่เขาไปยืนใต้ถุนสภาน่ะไปต่อสู้คดีใต้ถุนสภายกคำร้องไปซะ ไม่ต้องไปตรวจสอบแล้วการออกหมายจับชอบไม่ชอบอันนี้ศาลสั่งเมื่อวานแล้วมันชอบ นะครับ ชอบด้วยกฎหมาย นะ จะไปเอาอะไรทำอะไรตามใจชอบไม่ได้นะครับ นะคุณศิระฟังไว้รีบยกคำร้อง นะที่ลุงพลกับทนายความลุงพลไปต่อสู้คดีอยู่ใต้ถุนศาลน่ะใต้ถุนอะไรสภา นะครับมันจบแล้วครับ มันจบแล้วนาย นะ ท่านสสศิระฟังพี่เดอยู่แล้วก็รีบไปยกคำร้องซะจุกรู จุกรูนะครับ นะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับไม่ต้องไปตรวจสอบแล้ว นะตำรวจออกหมายจับชอบไม่ชอบเมื่อวานนี้ศาลสั่งแล้วศาลมุกดาหารสั่งแล้วจบชอบ นะคุณศิระจะไปตรวจสอบอะไรต่อไปตรวจไปตรวจมาระวังจะละเมิดอำนาจศาล เพราะศาลตัดสินแล้วคุณจะไปตรวจสอบนะ ศาลมีคำตัดสินแล้วว่ามันชอบ การกระทำของตำรวจชอบหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณศิระจะไปตรวจสอบอีกนะระวังนะครับสุ่มเสี่ยงนะท่านศิระเชื่อผมเนี่ย นะไปหาเรื่องใหม่ดีกว่า ข่าวดังๆเยอะแยะไปหาเรื่องใหม่ไป นะเซ็กทง sex toy อะไรก็ได้ว่าไป นะทำ sex toy ให้ถูกกฎหมายบ้าง นะแม่น้ำหนึ่งอะไรก็ได้นะ นะบ่อนการพนันอะไรก็ว่าไป เยอะแยะหลายเรื่องไปเล่นเรื่องอื่นนะท่านศิระเชื่อผมอย่าไปยุ่งเลยเชื่อพี่เด จุกรู นะเชื่อพี่เด นะครับ ถ้าฟังอยู่นะครับ ยกคำร้อง นะ ศาลเขาตัดสินและตำรวจทำชอบการออกหมายจับแล้วท่านศิระจะไปตรวจสอบเหรอ เดี๋ยวท่านศิระจะซวย นะครับเดี๋ยวจะซวยเชื่อผมนะเชื่อพี่นะครับ นะครับจุกรู บอกแล้วนะครับว่า นะลุงพลกับทนายความลุงพลอีเวนต์สุดท้ายก็คืออีเวนต์ที่ใต้ถุนรัฐสภาเนี่ยอีเวนต์สุดท้ายอย่าไปอะไรมากเลย นะคุณยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งแบบโอ้โห นะคุณก็ดูอ่านคำวิพากษ์วิจารณ์สังคมบ้างมัน คือผมว่าคุณทำไปเรื่อยๆนะ ผมกลัวนะครับทั้งลุงพลแล้วก็ทนายความเนี่ยมันจะมีที่ยืนหรือไม่ สังคมก็ถามมันจะมีที่ยืนหรือไม่ในแต่ละครั้งที่คุณเคลื่อนไหว ในแต่ละครั้งที่คุณจัดอีเวนต์หรือแถลงข่าวเนี่ย นะก็อยากจะฝากไปยังลุงพลและทนายความว่าคุณอ่านคอมเมนต์บ้างว่าประชาชนเนี่ยเขาพูดถึงคุณอย่างไรจุกรู้อ่านคอมเมนต์มั่ง นะถ้าประชาชนเขาด่าก็แสดงว่าเขาไม่ค่อยชอบ นะวิธีการหรือความประพฤติของทั้งลุงพลและทนายความลุงพลใช่หรือไม่ คุณลองอ่านคอมเมนต์ดูบ้างนะ อย่าไปคิดว่าโอ้โหเรามี FC เยอะเราไม่สนใจ ใครจะด่าจะชังก็ไปช่างหัวมันอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นเชื่อผมเถอะครับด้วยความเป็นห่วงนะ แล้วก็ฝากทนายความลุงพลนะครับว่าการแสดงออกผ่านสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยให้นึกถึง นะวิชาชีพทนายความด้วย นะอยากให้ฝากให้นึกถึงนะฮะภาพลักษณ์ของ อาชีพทนายความจะเสียหายหรือไม่ฝากให้คิดด้วย วันนี้ผมไปศาลเนี่ยเขาก็พูดแต่เรื่องเนี่ยทนายความลุงพลเนี่ยว่าไอ้พฤติกรรมที่ไปแสดงออกต่างๆเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็น ท้าวางเงินเดิมพันกับอัยการปรเมศ นะ คุยโม้ว่าชนะคดีอัจฉริยะ9 คดีรวดอะไรต่างๆเหล่านี้ นะตำหนิติเตียนสรยุทธ์ แซะกันชัยวิพากษ์วิจารณ์อมรินทร์ทีวี นะข่มขู่ปู่มุนีต่างๆจะดำเนินคดีอะไรต่างๆเหล่านี้ นะเยาะเย้ยถากถางทนายเดชาให้มาเป็นทนาย แม่น้องชมพู่เก่งจริงหรือเปล่าว่าความเก่งจะคือวันนี้นะในวิชาชีพทนายความเนี่ยเขาพูดเรื่องคุณกันหนักเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะให้สัมภาษณ์ นะสังคมเริ่มตั้งคำถามและทนายความตั้งคำถามว่าไปยังทนายความลุงพลว่า คุณได้คำนึงถึงความเสียหายต่อวิชาชีพทนายความบ้างหรือไม่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าทนายความ70,000 กว่าคนเนี่ย มีพฤติกรรมและลักษณะคล้ายๆกับที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้หรือไม่คนอื่นนะคนจะมองทนายความว่าเป็นแบบทนายความลุงพล ทุกคนไหม70,000 กว่าคนสังคมเริ่มตั้งคำถาม ไปยังทนายความลุงพลวันนี้ผมไปศาล นะครับ นะ ก็ฝากไปยังทนายความลุงพลนะครับคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะร่ำรวยมีชื่อเสียงมาจากวิชาชีพทนายความนะก็ อยากจะฝากว่าให้เห็นแก่วิชาชีพทนายความบ้าง นะให้เห็นแก่เกียรติศักดิ์ของวิชาชีพทนายความบ้างเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเฮ้ยทนายความ 70,000 กว่าคนนี่เป็นแบบทนายความลุงพลหมดเลยหรือไม่อย่างไร สังคมเริ่มตั้งคำถาม นะครับ นะครับ นะเราเป็นทนายความเนี่ยเราก็ต้องไปว่าความกันที่ศาล นะก็ฝากนะทนายความลุงพลว่าอย่ามาว่าความทางโซเชียลมีเดียหรือมาว่าความทางทีวีเลยพี่น้องทนายความฝากมานะครับช่วยพิจารณาด้วยได้หรือไม่ นะพิจารณาหน่อย ว่าถ้าจะว่าความจะอะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าจะดำเนินคดีกับตำรวจหรือจะดำเนินคดีกับใครเนี่ย นะก็ไปแจ้งความไปดำเนินคดีไม่ต้องมาแถลงข่าวไม่ต้องมาอะไรต่างๆนะภาพลักษณ์วิชาชีพจะเสียหายหรือไม่ ฝากคิดด้วย เกียรติศักดิ์วิชาชีพ นะวิชาชีพทนายความพี่น้องทนายความเขาฝากมาว่า ว่าการกระทำต่างๆเนี่ยที่คุณเดินสายต่างๆออกทีวีแถลงข่าวเนี่ยทนายความลุงพลเนี่ย คุณได้คำนึงถึงเกียรติศักดิ์วิชาชีพทนายความบ้างไหม เพราะทุกวันนี้คุณมีกินมีใช้เนี่ยก็มาจากวิชาชีพทนายความเขาบอกว่าฝากให้ทนายความลุงพลช่วยคิดหน่อยได้ไหมเขาถามตั้งนะไม่มีใครเขากล้ายุ่งกับคุณหรอก นะ นะพฤติกรรมต่างๆเนี่ย นะอยากจะให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมบ้าง กล่าวหาตำรวจกล่าวหาอะไรต่ออะไรใครก็ไม่ทั่วเนี่ยออกมาแถลงข่าวยกมือไหว้ นะ ขอโทษสังคมบ้างดีหรือไม่อย่างไร นะครับ ก็ว่ากันไป กดไลค์ให้ลุงเดชาด้วยครับ นะครับ นะครับ นะครับสบายๆนะครับ นะครับคนดูอยู่ทาง YouTube ก็ 4,800 กับ 5,000 นะอยู่ทาง Facebook ก็เกือบ 8,000 ก็ 13,000 14,000 ฮะคนดูนะครับ นะ ว่ากันไป บ้านเมืองเราไม่รู้อะไรกันนักหนานะ